เพราะเขาโละกันไปเยอะไง ป้าก็ตัดสินว่าจะโละแล้วนะนั่ง เขาโละกันหมดแล้วทำไงวะเนี่ยลงทุนไปห้าหกหมื่นพอมาปีที่แล้วโอ้โหขอบคุณพระเจ้าดีนะไม่โค่นทิ้งไปจำไม่ได้หรอกกี่ตันนับแต่เงิน ประมาณแปดแปดหมื่นเกือบเก้าถึงเก้าหมื่นน่ะ เพราะลุงเขาจะเป็นคนไอ้นี่เราใช้เงินอย่างเดียว ป้าชื่อรวย วรสวัสดิ์ อยู่ที่ตำบลแก่งดินสอ อำเภอนาดี จังหวัดปราจีนบุรี ปลูกยูคา แล้วก็ปลูกมัน ทำไปเรื่อยๆ จนมาหยุดอยู่ที่ปาล์ม ก็มันไม่ค่อยมีเวลาทำแบบพวกยูคาพวกนี้มันเป็นล้มลุกมาก เราก็ไม่ค่อยมีเวลานะ เราก็เลยอยากหาอาชีพที่มัน อันนี้มันปลูกแล้วมันได้หลายปีไง ไม่ต้องทำ ทำไม่ไหวไง แบบปลูกมันมันก็ต้องปลูกขุดปลูกขุดทุกปีทุกปีนะ ทุนมันก็สูงด้วยแหละ ราคามันก็ไม่ดี มันสิบหกไร่ แปลงนี้มันสิบหกไร่ สาม สามร้อยห้าสิบต้น ลูกสาวเขาดูในเน็ต <laughs> บอกว่าอยากจะปลูกเขาก็ดู ดูในเน็ต ดูในหนังสืออะไรอ่ะ ก็เลยเอามาปลูก มันก็ดีอ่ะ ทีแรกว่าจะดันทิ้งแล้วปีนั้น ราคามันก็ไม่ดีเนาะ แล้วปาล์มเรามันก็ยังไม่ทันมีลูกทันไรมามันได้น้อยไง มันจะคุ้มไหมเนาะ พอดีปีที่แล้วก็เลยนี่แหละ เอาไอ้ตัวนี้แหละมาฉีด ฉีดปรากฏว่าฉีดไปแค่สองรอบเอง มันได้เยอะ ตอนนี้ประมาณเนี่ยตัด ปีที่ห้า ปีที่ห้าเนี่ย เริ่มตัดเนี่ย เกือบสามปีตัดได้ เพราะเราทำแบบสวนผสมเราไม่ได้ปลูกแต่ปาล์มคนปาล์มอย่างเดียวใช่ไหมก่อนที่จะปลูกนี่เราปลูกยูคา มันอยู่ในร่องยูคาใช่ไหม เราปลูกยูคาได้ปีหนึ่งแล้วเราก็เอาปาล์มมาลง คือปาล์มมันอยู่ในในในป่ายูคา เพราะเรามันทุนน้อยไง เราจะมาทำอย่างเดียวมันรออันนี้ฝ่าจะได้กินมันนานไง เราก็ปลูกยูคา ยูคาสี่ปีปาล์มเราได้สามปี เราพอตัดยูคาออกเราก็ได้ตัดปาล์มเลย อย่างนี้ แต่พอมาปีที่ที่สี่เขาก็ได้เต็มที่นะพอเราตัดไปอันนี้ได้เต็มที่เลย ใส่ปุ๋ยขี้ไก่อย่างเดียว แล้วก็มันปีแรกเราไม่รู้จัก ตัวนี้เนาะ เราก็เลยไม่ได้ฉีด มันก็จะไม่ค่อยจะงาม จะเหลืองจะอะไร พอเรามาได้ยาตัวนี้ มันก็เขียวขึ้นเรื่อย ลูกมันก็ดีอะไรก็ดี ลูกมันหนาขึ้นมันดีก็ใช้แล้วติดใจอ่ะ ก็มีคนเขามาขายแถวบ้านแบบเขาก็มีบางทีเขาก็จะมีเหมือนทีมงานมาแบบมามาเสนอเรื่องปุ๋ยเรื่องยาเรื่องอะไรอย่างงี้มา เราก็จะซื้อใช้เรื่อยๆ พอเขามาทีเราก็ใช้ทีพอเขาเลิกมาเราก็ไม่ได้ใช้ ก็ปล่อยตามธรรมชาติ <laughs> มันก็ไม่ค่อยดีอ่ะ มันไม่ค่อยดี มันไม่ได้เท่าที่ควรนะ แต่นี้เราก็เออทำหลายอย่างก็ได้อันนู้นมั่งอันนี้มั่งก็ไม่ค่อยใจนี่ แต่พอมาใช้ตอนนี้ต้องใช้ตลอดและติดใจแล้ว <laughs> ก็เห็นเนี่ยมันเขียวไปหมดเลย มันเขียวมันงามแล้วลูกเกสรมันจะออกอย่างที่มันเป็นตุมๆอะมะพอมันออกมาทีนี้มันจะไม่เป็นเกสรแล้วมันจะเป็นออกเม็ดออกเม็ดมาเลยอย่างเงี้ย ก็ใช้ประมาณเนี่ยยังไม่ถึงอาทิตย์เลยเนี่ยมันเขียวไปหมดเลยอะใช้แล้วไอ้มันทลายเม็ดมันเพิ่มขึ้นแต่เกสรตัวผู้มันน้อยลงอะมันลดน้อยลง มันผลผลิตมันจะได้เยอะกว่าเก่าอะ เยอะมากอะไม่เยอะไม่ได้เยอะน้อยๆ <laughs> จำไม่ได้หรอกกี่ตันนับแต่เงิน ประมาณแปดแปดหมื่นเกือบเก้าถึงเก้าหมื่นน่ะ เพราะลุงเขาจะเป็นคนไอ้นี่เราใช้เงินอย่างเดียว <laughs> ลุงเขาจะเป็นคนจำไง ว่าจะดูว่าปีหนึ่งจะได้เท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ย แกจะเป็นคนจำไอ้เราคนใช้เงินไง <laughs> ใช้อย่างเดียว เพราะว่ามาได้ประมาณเก้าหมื่นนะปีที่แล้วอะ ฉีดฉีดไปสองหนเองอะ เพราะเรายังไม่ได้ฉีดตั้งแต่เล็กใช่ไหมล่ะเราเพิ่งมารู้จักแล้วเพิ่งไปฉีดปีที่แล้วอะฉีดไปสองครั้ง สองครั้งแล้วพอดีเขาก็หมดลูกมาเขาจะเป็น หน้าของเขาไงพอเขาหมดลูกแล้วก็ไม่ได้สนใจเลย แต่เราจะใส่ขี้ไก่ตลอด ก็มีนั่นแหละขี้ไก่นี่แหละ ประมาณหมื่นหมื่นสี่เนี่ยใส่เพราะเราจะใส่ทุกปีไง เที่ยวหนึ่งเที่ยวหมื่นสี่เพราะเราฉีดหมดไง สวนมันสวนยาง ภูพริกมะเขือที่เราทำไว้เราฉีดหมดเลยไง มีมะนาวมีพริกมีมะเขือ ฉีดหมดมัน ป่ายางก็มีอยู่สิบไร่ก็ไปฉีดเพราะแล้วเราก็ปลูกมันด้วยนะฉีดทั้งมันทั้งยางบอกใช้หมดใช้ตัวเดียวเลยปุ๋ยยังไม่ได้ใส่เลยเนี่ยมันได้สองเดือนแล้วมั้ง ยังไม่ได้ใส่ปุ๋ยไม่ได้อะไรเปลี่ยนแปลงมันเขียวมันงามแล้วของคนอื่นเขาเพี้ยลงของเราก็ไม่มีลง เขาก็สงสัยกันว่าอ้าวแปลงนี้ทำไมมันไม่ลง แปลงนี้ทำไมเพี้ยไม่ลงมันก็ยังเขียวอยู่เพราะจะไปดูไงแบบไปดูว่าถ้ามันมีเพี้ยมีอะไรเราก็ต้องดูแล แต่นี่ยังไม่มี ยังเขียวอยู่เลยประมาณเนี่ยสามเดือนแล้วเนี่ยที่เริ่มออกตั้งแต่เขาเริ่มออกเล็กๆแล้วเนี่ยสามเดือนแล้วยังยังยังไม่สุกเลยสงสัยจะสี่เดือนนั่นแหละเต็มที่ เพราะนี่มันก็เริ่ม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 จะลูกดำๆแล้ว พอออกลูกดำๆแล้วมันจะออกส้มๆมันเนี่ยประมาณสี่เดือนแหละเต็มที่เนี่ยเก็บได้แต่มันเพิ่มเยอะอะจากครึ่งเป็นครึ่งต่อครึ่งอะ แล้วเราก็ไม่ได้นับไงว่ามันเท่าไหร่อย่างประมาณถ้าชุดแรกอย่างยี่อย่างสิบทลายมาพอเรามาใช้ตัวเนี้ยมันจะขึ้นเป็นยี่สิบอะ แบบครึ่งต่อครึ่งอะเพราะอันนี้มันก็จะมีเป็นบางต้นแต่ว่าที่ที่เหลือที่มันยังไม่ออกอะพอชุดนี้หมดชุดใหม่ ต้นอีกต้นหนึ่งเขาก็จะขึ้นจะขึ้นอย่างเงี้ยเพราะก็จะไม่ขึ้นเสมอกันแต่มันก็เยอะกว่าเก่าอะ มันเพิ่มมากกว่าเก่า
ชฎาเทพดินฟู ถูกและดี สี่ลิตรพัน
ก็มันมันงามกว่าเก่า และลูกมันจะเยอะ มันจะไม่มี มันจะไม่มีตัวผู้ มันจะน้อย มันจะมีแต่ทลายเยอะกว่ากัน เนี่ยลูกมันก็ใหญ่ด้วย เพิ่มเยอะ เพิ่มเยอะมากอ่ะ แบบช่วงนั้นเรายังไม่ได้ใช้ไง พอมาเริ่มใช้เนี่ยแล้วมันจะดีขึ้น แข็งแรงเขียวตลอด เขาก็ถาม เขาก็บอกเออทำไมมันงามแท้ เราก็เออก็ใส่ปุ๋ยนั่นแหละ แต่เรายังไม่ได้แน่ใจตัวนี้ไง ก็เลยยังไม่ได้แนะนำเขา แต่เขาก็บอกว่าเออเนี่ย ที่รอบๆที่เขาทำกันน่ะสวนเนี่ยจะเขียวมากกว่าใครเลย สวนจะเขียวกว่าเขาอ่ะ ก็มันเขียวมาตลอดไง มันไม่เหลือง เพราะเราก็ใช้มาเรื่อยๆ ก็จะฉีดเรื่อยๆ เพราะว่าปีที่แล้วแบบพอนั่นแล้วมันจะหมดไง มันจะขาด ทีนี้ว่าปีเนี้ยกะจะฉีดต่อแบบจะไม่ให้เขาขาดนานไง เพราะปกติเขาต้องขาดอยู่แล้วนี้เราถ้าเราฉีดตัวนี้ต่อมันจะจะไม่นานเท่านี้ ประมาณแสนขึ้นน่ะ ดีดีมาก จะได้กำไรเยอะขึ้น แล้วเรามันก็ง่ายไง ฉีดสบายสบายง่าย ถ้าเราใช้ปุ๋ยมันเราต้องใช้แรงงาน เอาคนมาหว่านมาโรย พอมาฉีดอันนี้มันใช้คนเดียวจบ กะจะประมาณครึ่งเดือนจะฉีดอีกครั้งหนึ่ง เพราะตอนนี้ต้องเร่งแล้วเพราะเขากำลังผลผลิตกำลังจะออก เพราะช่อใหม่อันนี้ใหญ่นี่ช่อใหม่ขึ้นอีกแล้วเนี่ย ช่อใหม่กำลังจะขึ้นอีกแล้ว และถ้าเราฉีดนะลูกมันนะจะมันจะเงามันแบบน้ำหนักมันจะเยอะขึ้น ลูกเขาจะสวย เพราะถ้าเราตอนตอนนั้นที่เรายังไม่ได้ฉีดอ่ะ ลูกมันจะไม่ไม่ไม่เงาไม่มันแบบนี้ ลูกเขาจะรีบรีบ รีบรีบแล้วแหลมตัวเนี้ยตัวเนี้ยเขาจะเยอะมากเลยเนี่ย ตัวเนี้ยจะเป็นทั้งทั้งทลายเลยอ่ะ เนี่ยไอตัวแหลมแหลมเนี่ย แล้วตัวเนี้ยมันจะไม่มีน้ำหนักหรอก อันนี้เขาไม่มีเลยเนี่ยเขาหายหมดแล้วเนี่ย ตังฉีดแบบลูกเขาใหญ่เต็มที่ไง ก็เนี่ยลูกโตปกติปีที่แล้วที่ไม่ได้ฉีดมันไม่ใหญ่ขนาดนี้หรอกลูก ลูกเล็กเยอะ จะได้น้ำหนักเยอะ ภูมิใจมากเลย แบบสบายใช้ก็ง่ายสะดวกสบายไม่ต้องใช้แรงงานประหยัดแรงงานไปอีก แล้วแบบพอฉีดไปแล้วเราก็ไม่ต้องป้องกันไง ฉีดได้สบายเลย เพราะคุณลุงก็จะเป็นคนฉีดบ่อย กลัวจะตายผ่อนส่งถ้าเราใช้ยาตัวอื่นใช่ไหมล่ะ เพราะว่ามันเป็นสารพิษอะไรทุกอย่างนะพอมาใช้ตัวนี้แล้วสบายบอก คุณลุงบอกไม่ต้องปิดเลยผ้า ฉีดสบาย แล้วแล้วมันไม่เหม็นไม่มีกลิ่นไม่อะไรถ้าใช้ยาพวกฆ่าเพลี้ยพวกอะไรตัวอื่นนะเขาจะเหม็นไงแล้วเราก็ไม่รู้เขามีสารอะไรต่ออะไรใช่ไหม พอมาใช้ตัวนี้เขาบอกสบายไม่ต้องปิดหน้าเลย อย่างมะนาวเนี่ยปกติเขาจะเป็นเพลี้ยเป็นอะไรมะพอเราก็ฉีดไปเนี่ยเขียว เนี่ยแล้วเนี่ยพอมันจะมีด้วงกินยอดกินอะไรของเราก็ไม่มี ของเราก็ไม่มีเพราะถ้าปกติถ้ามันไม่ได้ฉีดตัวนี้มันจะมีด้วงอ่ะกินยอดกินอะไรมันก็ มันจะเหลืองไง แต่ของเราไม่ไม่ไม่เหลือง ก็ใช้เพราะอะไร มันก็ลดต้นทุนเพิ่มผลผลิต เราก็ใช้ง่ายสะดวกสบายแล้วก็แบบปลอดภัยกับตัวคนฉีดด้วยใช่ไหม มันไม่อันตรายไง เพราะเราถึงปีเราจะได้ผลผลิตจากตรงนี้ถ้าเราลงทุนน้อยมาเราได้เยอะเท่ากับเราก็ได้ผลผลิตเยอะได้เงินเยอะไง มันมันถ้าเนี่ยถ้ามันสุกนะมันก็จะเริ่มทลายล่างขึ้นมาแล้วมันก็จะสุกเรื่อยๆถ้าเกิดพอสุกแล้วนะสิบห้าวันสิบห้าวันจะตัดครั้งหนึ่ง แบบเดือนหนึ่งจะตัดสองหน ถ้าเขาสุกนะนี่เขายังไม่สุกใจเย็นตึบถ้าเขาเริ่มสุกมาปุ๊บมาเรานับไปเลยสิบห้าวันตัดสิบห้าวันตัด แล้วเขาจะสุกเรื่อยๆขึ้นมา ทลายที่ตัดมันต้องให้มันสุกเนี่ยอย่างเงี้ยมันยังเนี่ยต้องเนี้ยประมาณอีกเกือบเดือนเนี่ยถึงจะตัดได้ เนี่ย เรามันยังไม่นี่มันยังดำอยู่ถ้าเกิดมัน ลูกสุกมันจะเหลือง ส้มเลยอะ ถ้าถ้าสุกนะนั่นแหละก็เริ่มตัดได้ ก็จะไล่รอบมาตัดเป็นรอบไปรอบไปก็ไปส่งเขาจะมีที่รับซื้ออยู่ตรง เนี่ยไม่ไกลบ้านเท่าไหร่หรอก เลยทรายทองขึ้นไป ประมาณสองกิโลเขามารับซื้ออยู่นั่นเลย และปีนี้คาดว่าปาล์มจะราคา ดีกว่าเก่าด้วย ดีกว่าปีที่แล้ว ปีที่แล้วปีที่แล้วมันห้าบาทประมาณห้าบาทขึ้นโอ้ยดีใจมากๆเลย <laughs> ดีใจสุดๆเสียดายเพราะเขาโละกันไปเยอะไง ป้าก็ตัดสินว่าจะโละแล้วนะนั่ง เขาโละกันหมดแล้วทำไงวะเนี่ยลงทุนไปห้าหกหมื่นกะว่าจะดันทิ้งโอ้ห้าหกหมื่นกูไปแล้วเนาะวะ ก็เลยตัดสินใจเอาไว้ เอาไว้อีกสักลองดูสักตั้งหนึ่งว่างั้น พอมาปีที่แล้วโอ้โหขอบคุณพระเจ้าดีนะไม่โค่นทิ้งไปยังว่าโอ้โหถ้าโค่นไปตั้งแต่ปีนั้นป้าเสียใจแย่เลยบอกพระเจ้าช่วยอ่ะ <laughs> ถ้าโค่นทิ้งไปละหมดเลยปีที่แล้วอ่ะ ว่ามันไม่ได้ไม่ได้คิดถึงผลผลิตเลยว่าเพราะมันจะไม่ได้เพราะปีต่อก่อนนี้มันจะไม่เคยได้ได้นิดๆหน่อยๆหมื่นสองหมื่นอะไรอย่างเงี้ยปีที่แล้วอ่ะได้แปดหมื่นเกือบเก้าหมื่นฉีดไปสองครั้งปีที่แล้วปีนี้คาดว่าจะแสนขึ้น
เรื่องเกษตรต้องชดาเทพ
ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้ทีมงานทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะ